เปลวไฟที่หมุนวนลอยขึ้นเหนือพื้นพัดเอาเศษซากที่ลุกไหม้แล้วเหวี่ยงกระจายไปรอบๆรู้จักกันในชื่อเสาเพลิงหมุนที่อาจกลายเป็นพายุทอร์นาโดไฟมันมีความร้อนได้ถึง 1,100 องศาร้อนและรุนแรงพอๆกับพายุทอร์นาโดทั่วไปและจะไม่หยุดไม่ว่ายังไงก็ตามมันเผาหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านได้ในเวลาไม่กี่วินาทีและจะทำให้ดับตรงๆไม่ได้ ลมที่โหมกระหน่ำพายุฝนฟ้าคะนองและลูกเห็บฟ้าแลบอันทรงพลังที่พุ่งมาจากทุกทิศทางนั่นคือสิ่งที่เรียกว่านาคเล่นน้ำมันแข็งแกร่งพอที่จะจมเรือได้ในไม่กี่วินาทีและนั่นอาจเป็นความหายนะทางธรรมชาติที่ร้ายแรงที่สุดในน้ำพายุทอร์นาโดน้ำเหล่านี้ร้ายกาจมากมันไม่เพียงแต่ปรากฏในพายุเท่านั้นแต่ยังปรากฏในมหาสมุทรเปิดที่เงียบสงบด้วยระวังให้ดี พายุทอร์นาโดปกติที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ไม่ได้อันตรายน้อยไปกว่ากันเลยท้องฟ้ามืดคลึ้มน่ากลัวและกลายเป็นสีเขียวหม่นช่องอากาศที่หมุนอย่างบ้าคลั่งทอดยาวจากพายุฝนฟ้าคะนองลงสู่พื้นลูกเห็บขนาดเท่าลูกกอล์ฟมันตกลงมาพร้อมกับมันเสียงเหมือนรถไฟที่กำลังวิ่งมาทางคุณมันพลิกรถบรรทุกและบ้านและไม่มีอะไรหยุดมันได้ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเมื่ออากาศชื้นและอุ่นปะทะกับอากาศแห้งและเย็น หิมะและน้ำแข็งจำนวนมหาศาลพุ่งลงมาตามทางลาดของภูเขาด้วยความเร็วพอๆกับรถยนต์ที่กำลังแล่นบนทางหลวงไม่มีทางหยุดหิมะถล่มหรือควบคุมมันได้เมื่อมีใครที่โชคร้ายถูกขังอยู่ข้างใต้พวกเขาก็แทบไม่มีโอกาสรอดชีวิตได้ภายใน1ชั่วโมง 90% ของหิมะถล่มทั้งหมดมีสาเหตุจากมนุษย์แต่มันก็ยังคงคาดเดาไม่ได้ โอกาสในการถูกฟ้าผ่ามีประมาณ1ในล้านในช่วงชีวิตหนึ่งอัตรานี้จะสูงขึ้นมากในทะเลสาบมาราไกโบในเวเนซุเอลาหรือที่เรียกว่าเมืองหลวงแห่งสายฟ้าของโลกที่นี่มีพายุฝนฟ้าคะนองปกคลุมท้องฟ้า 300 วันต่อปีสายฟ้าเดินทางด้วยความเร็ว 298,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพวกมันมีแรงดันไฟฟ้า 300 กิโลโวลต์และอันตรายเกินไปสำหรับมนุษย์ กระแสของเศษซากต่างๆและโคลนที่เรียกว่าโคลนถล่มไหลจากยอดเขาเข้าสู่เมืองฝนที่ตกหนักเป็นเวลานานอาจเป็นสัญญาณเตือนของโคลนถล่มได้และวิธีเดียวที่จะป้องกันตัวเองได้คือการเตรียมพร้อมและอพยพตั้งแต่เห็นสัญญาณแรกโคลนถล่มที่ทำลายล้างมากที่สุดเกิดจากภูเขาไฟที่ปะทุและไฟป่าที่ทำลายพืชพันธุ์และทำให้ถนนเต็มไปด้วยโคลนเศษขยะและเศษซากต่างๆ ทะเลเปลี่ยนเป็นสีแดงน่ากลัวและไม่มีสิ่งมีชีวิตอะไรรอดชีวิตอยู่ในนั้นมันต้องเป็นมนต์ดำแน่เลยอันที่จริงมันคือสาหร่ายขนาดเล็กที่แพร่กระจายอย่างควบคุมไม่ได้ทำให้น้ำมีสีเฉพาะที่เรียกว่าปรากฏการณ์ขี้ปลาวาฬพวกมันมีสารพิษที่ทำลายสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลนกและเต่ารวมทั้งสิ่งมีชีวิตที่กินสัตว์พวกนั้นเป็นอาหารสำหรับมนุษย์ถ้าติดต่อและสัมผัสจะทำให้เกิดปัญหาด้านการหายใจหรืออาหารทะเลเป็นพิษ หลังจากเกิดแผ่นดินไหวหรือภูเขาไฟระเบิด เศษซากปรักหักพังและหินมากมายจะทำลายเมืองทั้งเมือง ชื่อของภัยพิบัตินี้คือดินถล่ม บางก็ถล่มลงมาจากภูเขาอย่างรวดเร็ว บางก็เชื่องช้า แต่ทำลายทรัพย์สินและชีวิตได้มากพอๆกัน ทุกๆปีมีความเสียหายที่เกิดจากดินถล่มมีมูลค่านับหมื่นล้านบาท ถนนมักจะพังพินาศ และน้ำดื่มจะกลายเป็นสิ่งที่หาได้ยากมาก คุณกำลังนั่งทานอาหารเช้าอยู่ในบ้าน เมื่อจู่ๆพื้นดินก็เปิดขึ้น และกลืนบ้านลงไปทั้งหลัง เหลือโอกาสให้คุณวิ่งหนีแค่ไม่กี่วินาที หลุมยุบเกิดขึ้นเมื่อน้ำกัดเซาะชั้นหินใต้ดิน มันอาจเกิดขึ้นได้โดยฉับพลัน หรือค่อยๆก่อตัว และส่งสัญญาณเตือน หลุมยุบยังปล่อยก๊าซพิษออกมาจากใต้พื้นดิน ทำให้เกิดหายนะมากยิ่งขึ้นด้วย บางครั้งแม้แต่เรือขนาดใหญ่ก็จมในทะเลเปิดได้ โดยไร้สาเหตุที่แน่ชัด เหตุผลนั้นมักจะเป็นฟองอากาศมากมายที่ภูเขาไฟใต้น้ำสร้างขึ้น แม้ในขณะที่พวกมันยังสงบอยู่ แหล่งแมกมาธรรมชาติเหล่านี้ซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำ 2,600 เมตร เมื่อพวกมันปะทุก็จะเป็นเหมือนภูเขาไฟบนบก และอาจก่อให้เกิดคลื่นสึนามิที่อันตรายได้ เมื่อกระแสลมและกระแสน้ำในมหาสมุทรกลายเป็นสัตว์ร้าย พวกมันมีพลังในการเคลื่อนย้ายกำแพงน้ำแข็งที่สูง 9 เมตรเหนือพื้นดิน ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิ เมื่อน้ำแข็งละลาย แต่ยังไม่ละลายหมด ไม่มีอะไรหยุดพลังทำลายล้างของคลื่นสึนามิน้ำแข็งได้ ในช่วงเย็นของฤดูร้อนปี 1854 เรืออเมริกันชื่อ Shooting Star กำลังเดินทางไปอินโดนีเซีย ทันใดนั้นมหาสมุทรตรงหน้าก็เปลี่ยนเป็นสีขาว มันเป็นสัตว์ประหลาดในทะเลลึกลับ หรือทริคของนางเงือกเหรอ กะลาสีขนานนามมันว่าทะเลสีเงิน แสงสีขาวทั้งหมดนั้นเกิดจากแบคทีเรีย ที่ส่องแสงหลายพันล้านล้านล้านตัวในน้ำ และยังคงเกิดขึ้นในปัจจุบัน พายุและไซโคลนที่ทรงพลังเปลี่ยนทะเลให้กลายเป็นอ่างน้ำขนาดยักษ์ที่เต็มไปด้วยโฟม เมื่อโฟมเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งก็จะปกคลุมไปทั่วทั้งเมือง โชคดีที่พายุฟองเกิดขึ้นยากมาก พวกมันอาจดูไม่เป็นอันตราย แต่มีพลังในการทำลายทรัพย์สิน ทำให้เกิดน้ำท่วมและฆ่าชีวิต นอกจากนี้ยังพัดเอางูทะเลที่น่ากลัวขึ้นมาบนบกด้วย มันแพร่กระจายในเวลาไม่กี่นาที ครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ พร้อมเปลวไฟที่กลืนกินทุกสิ่ง ไฟป่ามีความเร็วได้ถึง 22 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเป็นภัยธรรมชาติที่น่ากลัวที่สุด ส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนที่อยู่ห่างออกไปหลายพันกิโลเมตร ทำให้เกิดมลพิษในอากาศ และทำให้หายใจลำบาก แม้แต่เทคโนโลยีขั้นสูงก็คาดเดาการเกิดไฟป่าไม่ได้ และการควบคุมก็เป็นไปไม่ได้เช่นกัน ในสถานที่ที่ร้อนและแห้งแล้งที่สุดแห่งหนึ่งในโลก ทะเลทรายดานาคิลในแอฟริกา อุณหภูมิมักจะสูงกว่า 50 องศาเซลเซียส ภูมิประเทศแปลกประหลาดนี้มีภูเขาไฟและน้ำพุร้อน ที่ยังคุกรุ่นอยู่หลายแห่ง ซึ่งพ่นก๊าซพิษเช่น คลอรีนและกำมะถันออกมา น้ำสีเขียว สีฟ้า และสีเหลืองที่ดูมีชีวิตชีวา คือฝนและน้ำทะเลที่อุ่นขึ้นเพราะแมกมา เดินผิดแค่ก้าวเดียว แล้วคุณจะสลายไม่เหลือซากแน่ เมื่อแผ่นเปลือกโลกที่ประกอบกันเป็นพื้นผิวโลก เกิดการชนปะทะกัน คลื่นพลังงานอันทรงพลังจะพุ่งออกมา นี่คือสาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหว หรือที่เรียกว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ที่พบบ่อยและร้ายแรงที่สุดบนโลกใบนี้ แผ่นดินไหวหลายพันครั้งเกิดขึ้นทุกปี และทำให้เกิดคลื่นสึนามิ ดินถล่ม ไฟไหม้ และความอดอยากจากความเสียหายก็มากมายมหาศาลเสมอ เปลวไฟพวยพุ่งขึ้นบนท้องฟ้ายามค่ำคืน รวมกับสายฟ้าหลายจุดที่พุ่งออกมาจากมันในเวลาเดียวกัน สายฟ้าภูเขาไฟคือการหลอมรวมกันของสายฟ้าและเถ้าถ่านที่น่าทึ่ง นักวิทยาศาสตร์ยังคงไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่น่าจะเป็นเพราะมีการสะสมของไฟฟ้าสถิตภายในภูเขาไฟระหว่างการปะทุจากการเสียดสีของเถ้าถ่าน นกหลายร้อยหรือแม้แต่หลายล้านตัว ไม่ว่าจะเป็นนกกิ้ง นกเดินดงสีดำ และนกอื่นๆ รวมตัวกันในการเต้นรำบนท้องฟ้า ดูเหมือนมันจะปกคลุมไปทั่วท้องฟ้า และดวงอาทิตย์จะหายไปเมื่อพวกมันมารวมตัวกัน ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า เมอร์เมอเรชั่น แล้วคุณมีแนวโน้มที่จะเห็นมันในอังกฤษ มันไม่เป็นอันตรายอะไรกับคุณมากนัก เว้นแต่ว่าคุณจะอยู่ในเครื่องบินที่ต้องเปลี่ยนเส้นทาง หรือลงจอดฉุกเฉิน นั่นไม่สนุกเลย เมื่อมีเทนแช่แข็งในไซบีเรีย เปอร์มาฟรอสต์ละลาย มันก็เปลี่ยนเป็นก๊าซ และตูม ในที่สุดก็มีก๊าซจำนวนมาก จนทำให้เกิดการระเบิดบนพื้นดิน ทิ้งหลุมระเบิดขนาดใหญ่ที่เปลี่ยนระบบนิเวศของทุ่งทุนราไว้เบื้องหลัง ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อไหร่ถึงจะผ่านจุดที่หวนกลับไม่ได้นี้ไปได้ มีทะเลสาบสีแดงสดในแทนซาเนีย ที่เรียกว่าเนตรอน และมันดูปลอดโปร่งเงียบสงบ แต่อย่าโดนหลอกล่ะ น้ำตื้นของที่นี่มีความเป็นด่างมาก จนเผาไหม้ได้เหมือนกรดซัลฟูริก ในความเป็นจริง สิ่งมีชีวิตอะไรก็ตาม ที่ปรับตัวให้เข้ากับสภาพเช่นนั้นไม่ได้ ก็เตรียมตัวตายได้เลย ถ้าคุณแค่อยากเห็น คุณก็ไม่ควรอยู่ที่นั่นนานเกินไป กลิ่นของไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่ระเหยออกมานั้นแทบทนไม่ได้ มันเหม็นน่ะ สูงขึ้นไปบนท้องฟ้า ใกล้ขั้วโลกที่อากาศเย็นและแห้ง มีเมฆหลายสีที่ดูเหมือนแสงออโรรา ลำแสงของดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นหรือตก จะส่องผ่านเมฆเมื่อลอยอยู่เหนือเมฆ มันดูสวยงามและไม่เป็นอันตราย แต่ที่จริงแล้วมันเป็นแหล่งของปฏิกิริยาทางเคมี ที่ทำลายชั้นโอโซนของโลกอย่างช้าๆ กำแพงทรายฝุ่นและสิ่งสกปรกที่เคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วปกคลุมท้องฟ้าทำให้หายใจลำบากและมองไม่เห็นอะไรเลยพายุฝุ่นหรือพายุทรายส่วนใหญ่เกิดขึ้นในพื้นที่แห้งแล้งทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับปอดนำพาสปอร์ที่ทำให้เกิดอาการติดเชื้อและทำให้โครงสร้างพื้นฐานเสียหายได้หากมันเกิดขึ้นในขณะที่คุณขับรถอยู่ตัวเลือกที่ดีที่สุดคือหยุดและรอให้พายุผ่านไป มีบางสิ่งที่ดูอันตรายแต่อย่างน้อยมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นตัวอย่างหนึ่งก็คือในบางครั้งฝนแดงจะตกในส่วนต่างๆของโลกมันทิ้งฝุ่นสีแดงบางๆไว้บนรถยนต์และอาคารมันดูน่ากลัวแต่จริงๆแล้วกลับไม่ทำอันตรายกับคุณเลยทรายที่ถูกพัดมาจากทะเลทรายซาฮาราทำให้มันมีสีนี้ ทุ่งน้ำแข็งนักบวชขาวดูเหมือนนิ้วสีขาวน่าขนลุกที่แพร่กระจายไปทั่วที่สูงในสถานที่ต่างๆเช่นทะเลทรายอาตากามาในอเมริกาใต้ในความเป็นจริงพวกมันเกิดจากหิมะและน้ำแข็งและไม่เป็นอันตรายอะไรเลย และนี่คือตอนจบที่ดีเพราะเราได้จบด้วยสิ่งที่ไม่เป็นอันตรายอะไรเลย เฮ้ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณและนี่คือวิดีโออื่นๆที่ผมคิดว่าคุณน่าจะชอบแค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวาและอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส